มันคือขนมอะไร ที่รู้ๆ คนขายอย่างเท่ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
นมนางยักษ์อันนี้เป็น
นมนางยักษ์
ไม่ใช่ อันนี้เป็นไข่นางยักษ์
ไข่นางยักษ์
ใช่ หนูก็จำชื่อไม่ได้
เอาสอนอ่ะขอสอนก็พี่ค่ะดิ
มันคืออะไรมันเป็นวุ้นเหรอฮะ มันแตกเลยเหรอ
แตกในปาก
แตกเป็นน้ำเลยเหรอ ระเบิดบึ้มเลย อร่อยไหมคะ โอเค